เชิญท่านอำนวยค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับพลตำรวจโทอำนวย นิมมโนครับสมาชิกลำดับ197ก็คง ประเด็นเดียวกันครับ เมื่อมันเป็นเรื่องร้อน ไฟมันจะไหม้เราต้องดับฮะ ท่านวันชัยท่านก็ร้อนใจ เดี๋ยวผมเลี้ยงกาแฟเย็น มันเป็นยติด่วน เราคงรอไม่ได้ เมื่อกี้ก็ขอเสียงรับรองกันแล้วรับรองถูกต้องครบถ้วนแล้ว ผมว่าเราต้องฟังความครับ แม้ว่าจะมีการมาธิการ ยุติธรรมกฎหมายและตำรวจ ผมจะได้เอาประโยชน์ตรงนั้น ไปเติมในการปฏิรูปตำรวจในเรื่องของการแต่งตั้ง แถลงเมื่อเช้านี้ครับว่าเที่ยงนี้ออกแน่ คงออกแล้วล่ะครับในห้องน้ำ ตำรวจทั้งแผ่นดินอกสั่นขวัญแขวน ชาวบ้านอยู่ไงฮะผมอยากจะรู้ เป็นสุญญากาศทั่วประเทศไทย แล้วเราจะขวากกระบวนการยุติธรรมไว้กับใคร ผมจะไม่วิพากษ์ฮะ หลายท่านเมื่อเช้านี้ ขออภัย สหบาทน่าจะเป็นไทยรัฐมั้งครับ ผมเขียนในไลน์เพื่อปลอบขวัญกำลังใจให้กับตำรวจลูกน้องผม4 เดือนจะเกษียณแล้วยังย้ายได้ ขนของไปขนของกลับก็หมดเวลาแล้ว เพื่อเอาตำแหน่งนั้น4 เดือนจะเกษียณ4 คนย้ายหมดเลย นั่น ความรู้สึกอัดอั้นของสมาชิกคือความรู้สึกอัดอั้นของประชาชนนะ ให้ปล่อยเถอะครับประธานให้เขาปล่อยความอัดอั้นออกมา ผมจะได้เอาสิ่งนั้นไปให้พี่ย้อย ท่านวรพงษ์ท่านประธานอนุตำรวจ เอาไปกรองแล้วใส่เพิ่ม มันจะเป็นความรู้สึกอัดอั้นของประชาชนกับการปฏิรูปตำรวจ นี่ของแท้เลยครับนี่คือความบริสุทธิ์ครับ งั้นผมสนับสนุนครับ เพราะไม่สามารถปลดผมได้อีกแล้วครับขอบคุณครับ
เชิญท่าน